ใช้อย่างรู้คุณค่านะคะ อีกสักครู่ติดตามชมรายการ MMM Magazine on Air จากนั้นชมภาพยนตร์ซีรีส์อินเดียมหาภารตะและข่าวภาคค่ำค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว ที ดับเบิลยู แซด Smartphone for everyone คุณภาพที่ทุกคนวางใจ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine on Air กับดิฉันไลลาอินทรผลนะคะเราพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะสัปดาห์นี้มาติดตามบทบาทภารกิจของอสในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะใต้สุดแดนสยามของเราและเขายังดำเนินการสนองนโยบายรัฐบาลในเรื่องของสามเหลี่ยมมั่นคงนะคะที่สุไหงโกลกอีกด้วยค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันนั้นในช่วงทอล์กเราได้รับเกียรติจากนายอำเภอปรีชานวลน้อยนายอำเภอสุไหงโกลกจะมาร่วมสนทนากับเราในช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจจากทางรายการค่ะ
เมื่อวันอังคารที่ หก กันยายนที่ผ่านมา นายอิสระวงศ์รุ่ง รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มลูกค้าบุคคล เป็นประธานในพิธีจับรางวัลในกิจกรรมส่งเสริมการตลาด มหัศจรรย์วันสีชมพูครั้งที่ สิบเจ็ด เพื่อมอบรางวัลกระเป๋าอีฟแซงโรรอง รุ่น วาย เอส แอล Monogram Cup Bus มูลค่า เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจำนวน หนึ่ง รางวัล ให้กับลูกค้าผู้โชคดีที่ถือหรือสมัครบัตรเครดิตธนาคารออมสิน และกดเงินสดด้วยบัตรเครดิตผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม หรือชำระสินค้าและบริการด้วยบัตรเครดิตธนาคารออมสินผ่านเครื่อง อี ดี ซี ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตธนาคารออมสินที่ได้รับรางวัลกระเป๋าแบรนด์เนมในครั้งนี้แล้วก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับและใช้บัตรของเราเรื่อยๆก็จะมีสิทธิ์รับชิงรางวัลในทุกสัปดาห์จนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเลยครับ
ทั้งนี้นายอิสระวงศ์รุ่ง รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินยังกล่าวอีกว่า ขอให้ลูกค้าผู้ถือบัตรธนาคารออมสิน มีความเชื่อมั่นไว้วางใจในการให้บริการของธนาคารออมสิน ว่ามีความปลอดภัย และก็จะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี
ภารกิจหนึ่งของกรมการพัฒนาชุมชนคือการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนผ่านเครื่องมือที่เราเรียกว่าจปทหรือความจำเป็นพื้นฐานข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานคือข้อมูลในระดับครัวเรือนที่แสดงถึงคุณภาพชีวิตของคนไทย ที่ทำให้ประชาชนทราบว่าตัวเองมีคุณภาพชีวิตในระดับใดนะครับแล้วก็มีผลการจัดเก็บในระดับชุมชนหมู่บ้านเพื่อประเมินในระยะเวลาหนึ่งๆนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดเก็บข้อมูลจปทก็คือเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้กับกระบวนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองนะครับว่าครอบครัวตนเองมาตรฐานขนาดไหนแล้วก็อยู่ในเส้นสูงกว่ามาตรฐานของคนไทยหรือเปล่านะครับข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานกรมการพัฒนาชุมชนไม่ได้เป็นผู้กำหนดตัวชี้วัดเองเราให้ส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องมาเป็นเจ้าภาพในการกำหนดตัวชี้วัดแล้วก็ไปประเมินกับพี่น้องประชาชนในครอบครัวทุกครอบครัวในประเทศไทยครับก็อยากจะเรียนเชิญชวนพี่น้องภาคเอกชนพี่น้องประชาชนหน่วยงานพัฒนาเอกชนทุกหน่วยนะครับถ้าอยากจะใช้ข้อมูลนี้เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนสามารถให้ข้อมูลนี้ได้นะครับท่านสามารถเข้าเว็บไซต์ของกรมการพัฒนาชุมชนแล้วดึงข้อมูลนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับเรามีข้อมูลเพื่อบริการสาธารณะและที่สำคัญเนี่ยนะครับข้อมูลนี้จะใช้ในการวางแผนใช้ในการพัฒนาและก็ประเมินคุณภาพชีวิตของคนไทยในทั่วประเทศนะครับสุดท้ายประโยชน์จะเกิดกับพี่น้องประชาชนและก็มีการประเมินคุณภาพชีวิตของคนไทยในภาพรวมต่อไปครับ
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ต้องจัดเก็บจปฐ.
กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย
ทสโรงเรียนการเงินเนี่ยนะคะเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้คนที่ไม่สามารถเข้าถึงสถาบันการเงินนะคะได้มีโอกาสทุกคนแม้นเข้าถึงสถาบันการเงินที่อื่นไม่ได้แต่วันนี้ถ้าเกิดคุณเดินมาที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์คุณมีโอกาสที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองได้ด้วยการได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่สาขาทุกสาขา
จากจุดสำเร็จของทสโรงเรียนการเงินค่ะ เราเริ่มต้นกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ตอนนี้ยอดของเราทะลุไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าราย มีคนที่สนใจแล้วก็จะเข้าโครงการเราเป็นจำนวนมาก ลูกค้าติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะ อาชีพต่างๆ เยอะแยะมากมาย พ่อค้าแม่ค้า นักศึกษาที่จบใหม่ๆ ขอเข้าร่วมโครงการของเรา ซึ่งตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำเพื่อประชาชนทุกคนให้มีบ้านเนี่ยเป็นไปตามแนวทางและพันธกิจของทอสค่ะ
มาจองบ้านค่ะ เราซื้อง่ายอะค่ะ ทุกอาชีพก็ซื้อได้ ใครที่อยากมีบ้านนะตอนนี้ค่ะ ก็ให้มาที่นี่ได้เลยค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจนะ <laughs> ที่เราจะได้มีบ้านนะคะ
ธอสทำให้คนไทยมีบ้าน
เร็วกว่าใช้ชีวิตได้มากกว่าด้วยสี่เทคโนโลยีเครือข่ายความเร็วที่หนึ่งจาก เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส One Network เร็วที่สุดแรงที่สุดครอบคลุมมากที่สุดจาก เอ ไอ เอส
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
ติดหรือยังจ๊ะที่รัก
ติดเรียบร้อยแล้วครับ
น่ารักจังเลย
พ่อบ้านใส่ใจขนาดนี้ เป็นใครก็สบายใจได้ ติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วทุกวงจรที่มีความเสี่ยงภายในบ้าน เพื่อความปลอดภัยในครอบครัว
แล้ววันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ติดแล้วเหมือนกันครับ
ปลอดภัยทุกชีวิต ถ้าติดเครื่องตัดไฟรั่ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใส่ใจทุกชีวิต
ลูกค้า เอ ไอ เอส รายเดือนได้โทรหากันฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้เน็ต สาม กิกต่อเดือน
นี่ค่ะแพ็กเกจ love love แฟนพี่ฝากมาให้อะค่ะ
แค่เปิดเบอร์เพิ่มให้คนที่คุณรัก คุ้มแค่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก่อน สามสิบ กันยายนนี้
เร็วกว่าใช้ชีวิตได้มากกว่าด้วยสี่เทคโนโลยีเครือข่ายความเร็วที่หนึ่งจาก เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส One Network เร็วที่สุดแรงที่สุดครอบคลุมมากที่สุดจาก เอ ไอ เอส
สนับสนุนโดย อัลคาซ่าคาบาเร่โชว์พัทยา ร้อนๆเผ็ดๆ สู้ด้วยเย็นๆ น้ำสมุนไพรจับเลี้ยงจากอิชิตัน Triple M Magazine แมกกาซีนรายเดือนแจกฟรีที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส และสถานที่ราชการทั่วประเทศ
ผู้ชมคะเมื่อเร็วๆนี้นะคะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มาลงพื้นที่ที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสได้วางยุทธศาสตร์พัฒนาก็คือสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะและในวันนี้ทำให้รายการของเรามาลงพื้นที่ที่สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสมาร่วมพูดคุยนะคะในการดำเนินงานสนองนโยบายรัฐบาลให้ประสบความสำเร็จเราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านนายอำเภอปรีชานวลน้อยกันนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับคุณเปิ้ลครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามนะคะย้อนไปถึงตอนที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มาลงพื้นที่ที่สุไหงโกลกนั้นท่านมีการวางยุทธศาสตร์พัฒนายังไงบ้างคะ
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ท่านได้นำคณะรัฐมนตรีและก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับ ระดับผู้บริหารกระทรวงมา เยี่ยมจังหวัดนราธิวาสนะครับเพื่อจะมาพบปะให้กำลังใจและมาประชุมคณะกรรมการบริหารจังหวัด
ค่ะ
และก็ผู้เกี่ยวข้องในสามจังหวัดนะครับซึ่งก่อนที่ท่านนายกจะมาทางสอบตและกรมน กับสามจังหวัดนะครับก็ได้มีการประชุมวางแผนกัน ในเรื่องของการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนำเสนอนายกนะครับซึ่งท่านนายกก็เห็นชอบในหลักการว่าจะทำอย่างไรล่ะที่จะเอาเรื่องเศรษฐกิจมารองรับความมั่นคงให้ได้เพื่อแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเลยเกิดเป็นโครงการพัฒนาสามเหลี่ยมมั่นคงมั่นคงยั่งยืนนะครับโดย
ค่ะ
ให้สามอำเภอในสามจังหวัดเป็นอำเภอนำร่องนะครับเริ่มจากจังหวัดปัตตานีอำเภอหนองจิก
ค่ะ
นะครับท่านต้องการให้เป็นศูนย์ เรื่องการผลิตภัณฑ์อาหารทางด้านการเกษตรอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ให้เป็นศูนย์เรื่องการท่องเที่ยวชายแดนและอำเภอสุไหงโกลกนะครับจังหวัดนราธิวาส ให้เป็นศูนย์การค้าชายแดนนานาชาตินะครับนี่คือเป็นโครงการสามเหลี่ยมมั่นคงมั่นคงยั่งยืนในสามจังหวัดนะครับผมในฐานะเป็นผู้บังคับกองร้อยกองอาสารักษาดินแดนสุไหงโกลกที่หกนะครับนราธิวาสก็ได้วางยุทธศาสตร์ในการนำอสมาใช้นะครับแบ่งเป็นสามประเภทนะครับประเภทแรกคือเป็นอสพิทักษ์เมืองนะครับเนื่องจากสุไหงโกลกเป็นเมืองเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของประเทศเลยต้องอาศัยสมาชิกอสซึ่งมีจุดแข็งคือเป็นคนในถิ่นในหมู่บ้านในตำบลในสุไหงโกลก
ค่ะ ภาษาเดียวกัน
ครับพูดภาษาได้มีญาติพี่น้องมีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงเยอะนะครับ
วิถีชีวิตเดียวกัน
แล้วก็วิถีชีวิตอัตลักษณ์ประเพณีคือสามารถที่จะสื่อกับพี่น้องมาเลเซียได้ทั้งหมดนะครับเลยใช้มาเป็นอสพิทักษ์เมืองนะครับเพื่อดูแลความมั่นคงความปลอดภัยในเมืองเราตั้งจุด เข้าเมืองครับก็เรียกว่าจุด safety zone เพื่อป้องกันเมืองหลักนะครับห้าจุดซึ่งจะมีกำลังสมาชิกอสอยู่ประจำยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตามหน้าที่ในการตรวจตรา รถบุคคลเข้าออกพูดคุยทำความเข้าใจชี้แจงให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวในสุไหงโกลกแนะนำนะครับเรื่องสถานที่ต่างๆรวมทั้งดูแลเรื่องกล้องวงจรปิดดูแลเรื่องรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์นะครับนี่เป็นอส พิทักษ์เมืองนะครับนอกจากตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วเรายังมี จุด สนับสนุนเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับออกตรวจตราลาดตระเวนในตลาดนะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับเพื่อเข้าไปในซอกซอยที่เราไม่สามารถเข้าไปถึงนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมยังวางกำลังเรื่องของการดูแลเขต safety zone
ค่ะ
เขต support site target area นะครับ target area หมายถึงว่าพื้นที่เป้าหมาย ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเขามุ่งหวังที่จะทำลายเพื่อจะสร้าง ให้เกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจนะครับเราก็มีชุดอสดูแล พื้นที่ support site คือพื้นที่เป็นบ้านเช่าหอพักเป็นที่กลุ่มแนวร่วมกลุ่มผู้ก่อเหตุมาวางกำลังเพื่อจะก่อเหตุในเมืองนะครับก็ใช้ชุดอสเป็นชุด pop-up ปิดแล้วก็ไปตรวจค้นไปกดดันนะครับเพื่อป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้กลุ่มผู้ไม่หวังดีมาก่อเหตุในเมืองได้นะครับนี่คือชุดของอสพิทักษ์เมืองนะครับส่วนประเภทที่สองนะครับ
ค่ะ
สุไหงโกลกเป็นอำเภอชายแดนติดกับประเทศมาเลเซียนะครับเราเป็นด่านศุลกากร ก็ผมก็จัดได้เป็นอสชายแดนหรือว่าอสท่องเที่ยวนะครับไปอยู่กับตม ก็มีกำลังอยู่สิบสองนายนะครับชุดนี้จะทำหน้าที่ในการดูแลสอดส่องเรื่องบุคคลเข้าออกระหว่างแดนชายแดนนะครับดูแลเรื่องพวกค้าแรงงานมนุษย์พวกสิ่งผิดกฎหมายนะครับโดยไปทำหน้าที่กับทางตมในการลงประวัติตรวจพาสปอร์ตนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่แฝงไว้หลักๆทำหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาระหว่างประเทศดูแลแขก
ค่ะ
วี ไอ พี อาตุกะนะครับคอยแนะนำคอยชี้แนะสถานที่บอกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งเราจะมีอสท่องเที่ยวนี่แหละครับทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลพาไปแนะนำจัดงานนะครับ
ค่ะยุทธศาสตร์อีกอันหนึ่งที่ใช้กำลังอสในการดูแลความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยนะคะมีอะไรเพิ่มเติมเป็นเป็นพิเศษที่ท่านอยากจะฝากเอาไว้ในช่วงท้ายรายการบ้างคะ
ก็ครับเนี่ยครับคือสมาชิกอสนะครับจะเป็นที่ สร้างความมั่นคง เพื่อให้เกิดความมั่นใจให้กับนักธุรกิจนะครับเมื่อนักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาคหอการค้านะครับมีความมั่นใจในความปลอดภัยแล้วนักธุรกิจเหล่านี้ก็จะมาลงทุนในสุไหงโกลกนะครับเมื่อนักธุรกิจมาลงทุนเมื่อไหร่นะครับเราระดมทุนได้ทั้งหมดก็จะจับมือกับ
ค่ะ
ความมั่นคงก็จะเกิดเป็นความมั่งคั่งและความความยั่งยืนต่อไปนะครับก็เรียนให้ทราบว่าอสทั้งหมดนะครับที่ผมวางไว้เมื่อมีการขับเคลื่อนเรื่องภาคความมั่นคงนะครับเราจะทำโกลกให้เป็น safety zone เป็นเป็นศูนย์ ปลอดภาษี duty free นะครับจะมีศูนย์การค้าจะมี stadium จะมีศูนย์กระจายสินค้าและจะมีที่ท่องเที่ยวมีที่พักที่บริการนะครับซึ่งอสทั้งหมดนี้แหละครับเราจะปรับสภาพมาเป็นมัคคุเทศก์บ้างคอยแนะนำบ้างดูแลความปลอดภัยบ้างนะครับผมเชื่อว่าอสสามารถที่จะทำได้ดีเพราะเป็นคนพื้นถิ่นสามารถสื่อภาษากับมาเลเซียได้อินโดนีเซียได้ก็นำเรียนนะครับว่าการพัฒนา เมืองสุไหงโกลกนะครับโดยใช้มิติของความมั่นคงสมาชิกอส เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันร่วมกับภาคเอกชนนะครับให้เป็นความมั่งคั่งเป็นประชารัฐเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนในการพัฒนาตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีสามเหลี่ยมมั่นคงมั่นคงยั่งยืนนะครับผมเชื่อมั่นว่าผมสามารถที่จะขับเคลื่อนนำสมาชิกอสทั้งหมดนะครับเป็นแกนกลางส่วนหนึ่งเป็นพลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อน นโยบายดังกล่าวนะครับซึ่งมีความเชื่อมั่นว่าภายในสามสิบปีข้างหน้าครับโครงการนี้จะเกิดเป็นผลรูปธรรมและมีความมั่นคงตลอดไปครับ
คุณผู้ชมคะยุทธศาสตร์การพัฒนาภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสามเหลี่ยมความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนจะประสบความสำเร็จได้นั้นจะต้องมีความมั่นคงโดยสมาชิกอสเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนายอำเภอสุไหงโกลกนายปรีชานวลน้อยและเหล่าสมาชิกอสทุกท่านให้ดำเนินงานประสบความสำเร็จนะคะขอบพระคุณท่านค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เร็วกว่าใช้ชีวิตได้มากกว่าด้วยสี่เทคโนโลยีเครือข่ายความเร็วที่หนึ่งจาก เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส One Network เร็วที่สุดแรงที่สุดครอบคลุมมากที่สุดจาก เอ ไอ เอส
เคล็ดลับของการทำเกี๊ยวกุ้งให้อร่อยเนี่ย กุ้งจะต้องสด เวลากัดเข้าไปเนี่ยนะ เนื้อจะแน่น หวานเต็มปากเต็มคำ แป้งที่ห่อเกี๊ยวเนี่ยนะต้องเป็นแป้งที่บาง แล้วน้ำซุปเนี่ยจะต้องหวานหอม ครูทำกินเองประจำอ่ะ เนี่ยนะ มันอร่อยกว่าไปซื้อกินอีกตั้งเยอะ
เกี๊ยวกุ้งจาก ซี พี
ร่วมฉลองสี่
ร่วมฉลอง สี่จี
จี Plus ที่ดีที่สุดจาก True Move H
Plus ที่ดีที่สุดจาก True Move H ให้คนไทยได้ดูพรีเมียร์ลีก ไทยลีก และอื่นๆอีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แมตช์
ทีมใหม่สมัครดูผ่าน True ไอ ดี App ดูบอลผ่านมือถือเพียงเดือนละ ยี่สิบเก้า บาท
ดูทีมติ๊กดีกว่า ดูบอลบนทีวีผ่านกล่อง True แค่เดือนละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สี่จี
สี่ จี Plus ที่เร็วแรงจะนำแมตช์ฟุตบอลระดับโลกสู่มือคนไทย
Plus ที่เร็วแรงจะนำแมตช์ฟุตบอลระดับโลกสู่มือคนไทยแค่เปิดซิมใหม่วันนี้
รับกล่อง True Digital เอช ดี ฟรี ถึง สามสิบ กันยายนนี้จาก True Move H
จาก True Move H
ยาย่าชอบสะสมของพรีเมียม
แต่ต้องไม่เหมือนใครนะ
นี่เลยไม่เหมือนใครครั้งแรกที่บราวน์
กับ Hello Kitty และเพื่อนๆมาอยู่บนของพรีเมียมด้วยกัน
กล่องข้าวอิ่มสะดวกสแตมหกสิบเก้าบาทบวกเงินหนึ่งบาท
เก้าอี้ที่พักใจสแตมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท บวกเงินหนึ่งบาท โต๊ะพับญี่ปุ่นสแตมสองร้อยหกสิบเก้าบาท บวกเงินหนึ่งบาท
ฉันเก็บของจุใจสแตมห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทบวกเงินหนึ่งบาทสแตมเซเว่น
สแตมเซเว่นสแตมตัวจริงของเรา
สแตมตัวจริงของเรา
วันนี้ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้
เรื่องงาน บันเทิง เกมออนไลน์ เต็มที่กับทุกความต้องการ เน็ตบ้านมาเต็มต้อง เอ ไอ เอส Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมแล้ววันนี้ในกรุงเทพและ ยี่สิบสาม จังหวัด เอ ไอ เอส Fiber
สนับสนุนโดยอิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกคำมีความหมาย
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air กับดิฉันไลลานะคะ คุณผู้ชมคะมีข่าวประชาสัมพันธ์จาก ซี พี สุดยอดแกงไทย โครงการดีๆ ต้องการอนุรักษ์เมนูแกงไทยให้อยู่คู่กับคนไทยนะคะ รายละเอียดพี่น้องประชาชนที่จะเข้าร่วมแข่งขัน ติดตามรายละเอียดข้างล่างนี้ค่ะ ใครได้รับรางวัลชนะเลิศ หนึ่งแกงต่อ หนึ่งล้านบาท น่าสนใจมากเลยนะคะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสกู๊ปพิเศษอสที่เข้าดูแลผืนแผ่นดินไทยเขามีการเสียสละอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
นโยบายเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยรัฐบาลตั้งเป้าหมายให้อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศ
กองอาสารักษาดินแดนของเรามีจิตใจมุ่งมั่นในการทำงานที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขกับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนสืบไปครับ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเป็นส่วนหนึ่งของกิจการอาสารักษาดินแดน ขึ้นอยู่กับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย และที่สำคัญต้องร่วมเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาอำเภอสุไหงโกลก ให้มีความพร้อมในทุกๆด้านอย่างเต็มที่ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศ
เรามีความมุ่งมั่นให้อำเภอสุไหงโกลกนะครับจังหวัดนราธิวาส ให้เป็นศูนย์การค้าชายแดนนานาชาติเราจะทำเรื่องความมั่นคงได้นั้นต้องเอาความมั่นคงมาก่อนในการกำหนดโครงสร้างเพื่อจะทำเป็นเมืองศูนย์การค้าชายแดนแบบพิเศษจัดพื้นที่ที่เรามีอยู่ ยี่สิบห้า ไร่เป็นของการเคหะและจะมีการปรับปรุงเป็นศูนย์ museum เป็นศูนย์การค้าครบวงจร safety zone เป็นเป็นศูนย์ ปลอดภาษี duty free นะครับแล้วก็ยังเพิ่มเรื่องของกีฬานะครับเรื่อง museum stadium ที่ครบวงจรเราจะใช้กำลังเต็มที่นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยได้นะครับ ภารกิจที่ทางสมาชิกอสทำนะครับก็แบ่งเป็นสามส่วนนะครับชุดอสพิทักษ์เมืองดูแลรักษาเมืองนะครับทำหน้าที่ในการตรวจสอบกลั่นกรองดูแลบุคคลที่เข้ามาทำเรื่องการข่าวและเป็นเพื่อนให้กับผู้ประกอบการดูแลตลาดชุมชนบ้านเช่าโรงแรมหอพักครับ ชุดคมตำบลมีภารกิจที่เยอะมากตั้งแต่เช้าดูแลรปภพระโรงเรียนเส้นทางตั้งด่านกลาดตระเวนดูแลตลาดชุมชนจัดอทชุดมวลชนสัมพันธ์นะครับออกเดินเยี่ยมเยียนไปพบปะสอบถามต่างๆนะครับชุดนี้จะเสริมกับชุด safety zone อทท่องเที่ยวนะครับไปอยู่กับตมชุดนี้จะทำหน้าที่ในการดูแลสอดส่องเรื่องบุคคลเข้าออกระหว่างชายแดนนะครับดูแลเรื่องพวกการลงประวัติตรวจพาสปอร์ตดูแลแขก วี ไอ พี อาคันตุกะคอยแนะนำคอยชี้แนะสถานที่บอกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆผมมั่นใจว่าถ้าพี่น้องทุกคนนะครับมาจับมือกับภาครัฐทำหน้าที่ในการปกป้องดูแลให้โกลกเกิดความมั่นคงให้โกลกมีความมั่งคั่งโครงการนี้จะเกิดเป็นรูปธรรมและมีความมั่นคงตลอดไปครับ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องอสทำให้พี่น้องอบอุ่นใจ
จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว พี่ไม่กลัว ถ้าเรากลัวเราไม่มายืนตรงนี้
ต้องเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศอย่างแน่นอนครับ
ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทุกๆนายจะยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดกำลังความสามารถเพื่อพัฒนาอำเภอสุไหงโกลกให้เป็นศูนย์กลางการค้าชายแดนระหว่างประเทศได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะมีข่าวดีจาก ซี พี กันอีกครั้งหนึ่ง ซี พี จัดทำโครงการ ซี พี Food Truck เอกลักษณ์แกงไทย เพื่ออนุรักษ์สูตรแกงไทย เผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ และยังจะรักษาสูตรแกงไทยไว้ชั่วลูกชั่วหลานค่ะ เขาจะมีการจัดแสดงในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ท้องสนามหลวงนะคะ เอาละค่ะ หลังจากโครงการดีๆจาก ซี พี แล้วเราจะไปปิดท้ายสกู๊ปประหยัดพลังงานจากปตทนะคะ หลังจากนั้น Triple M Magazine on Air กับดิฉันไลลาอินทรผลต้องลาจากคุณผู้ชมไป พบกันใหม่สัปดาห์หน้าโชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
พลังงานหมุนเวียน คือพลังงานที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ในทุกขั้นตอนและเกิดประโยชน์ได้สูงสุด เช่นเดียวกับที่สหกรณ์กรีนเน็ตจังหวัดยโสธรที่นำพลังงานหมุนเวียนจากระบบเผาไหม้ในการแปรรูปเมล็ดมะม่วงหิมพานต์และพลังงานที่ได้มาจากการเผาไหม้นั่นคือพลังงานไอน้ำ
จากเตาชีวมวลด้านนอกจะเห็นว่าเราได้เน้นเรื่องของการนำพลังงานหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกของเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิต หรือน้ำที่ได้จากหม้อไอน้ำที่เราปล่อยทิ้งเป็นของเสียออกไปแล้ว แล้วก็ดึงน้ำตัวนั้นกลับเข้ามานึ่งใหม่ ปล่อยเป็นไอน้ำเข้ามาสู่ตู้นึ่งนะคะ ตู้นึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะนึ่งผลผลิตได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อ สี่สิบ นาที จากเดิมที่เราเคยทำก็คือเรานึ่งโดยก๊าซ แอล พี จี แล้วก็หม้อนึ่งธรรมดา ซึ่งสูญเสียพลังงานในการนึ่งไป แล้วก็ปริมาณที่นึ่งได้ต่อครั้งน้อยมาก หนึ่งอาทิตย์เราสามารถที่จะนึ่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้เพียง หนึ่งร้อย กิโล ซึ่งมีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงมาก แต่พอเราปรับเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เนี่ยต้นทุนการผลิตลดลงนะคะ ตู้อีกด้านหนึ่งจะเป็นตู้อบแห้ง ตู้อบแห้งนี้สามารถที่จะอบแห้งได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ต่อ สอง ชั่วโมงนะคะ ถามว่าเมื่อก่อนที่เราใช้ตู้อบโอเว่นเล็กๆ เราใช้พลังงานไฟฟ้ามหาศาลในการที่จะอบให้ได้ที่ค่าความชื้นที่มาตรฐานควบคุมไว้ แต่ปัจจุบันนี้ใช้เพียงแค่ สอง ชั่วโมง เราสามารถอบเมล็ดได้ หนึ่งร้อย กิโล ถือว่าเราลดระยะเวลาการทำงานของเราลงไปเกือบ สิบ เท่าของการทำงานเดิม
พลังงานชีวมวลตัวนี้นะครับเราสามารถประยุกต์ใช้กับหลายๆสิ่งในกระบวนการผลิตเราได้ซึ่งทำให้เราประหยัดพลังงานเพราะว่า แอล พี จี นะเป็นพลังงานสิ้นเปลืองสำหรับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นพลังงานทดแทนซึ่งสามารถใช้ทดแทนได้ปลูกทดแทนได้จึงขอเชิญชวนกลุ่มเกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปครับหันมาใช้พลังงานทดแทนและร่วมกันอนุรักษ์พลังงานเพื่อชาติของเรา
ปตท.ร่วมคิดร่วมประหยัดพลังงานเพื่อคนไทยมีพลังงานใช้อย่างยั่งยืน